คนบางคนแม่งทองเลย
รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว
ไหนมีปีกด้วย
ไม่มีอะไรจะให้อย่างเขา
บินด้วยบินด้วย
เขาไม่รักไม่รักหรอกคนอย่างเรา
สุดยอด
ไม่อย่างเขาที่เธอต้องการ
บอกตำรวจอยู่เฉยๆก่อนนะครับ
เรามันน้อยบุญวาสนา ไม่มีปัญญาจะไปแข่งขัน เขาชนะชนะขาดลอยอย่างนั้น จะให้เธอมองเราได้ไง
ชอบจริงป่ะผมว่า
เรา มันแค่หิ่งห้อย น้อยแสนหมดแรงสู้ไหว เขา เป็นดังตะวันบนฟ้าไกลที่เธอมั่นใจ ให้เขาเป็นคนสำคัญ ขอบคุณครับ รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว แต่ภายในใจก็ยังแอบฝัน วันที่ฟ้าไร้แสงแห่งดวงตะวัน เธออาจจะหันมามองฉันบ้าง กราบสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับชาวแฟนคลับพระเอกศรรามนะฮะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะ
ว่า
กูร้องเพลงเดียว
เขาจะมาให้ท้ายๆเพลงอ่ะ
เหรอ
เออ
รีบร้องและรีบกลับนะ
ทำไมครับ
ตำรวจตั้งด่านอยู่หน้าวัด
เชื่อ
เขาจะตรวจแอลกอฮอล์ไง
เรา มันแค่หิ่งห้อย น้อยแสนหมดแรงสู้ไหว
น้องไม้ยิ้มหน่อย
แม่มาถ่ายแล้วแม่
เขา
แม่มึงแท้ๆเลย
เป็นดังตะวันบนฟ้าไกลที่เธอมั่นใจ
เอาแม่ไปไหนแล้วแม่
ให้เขาเป็นคนสำคัญ รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว
น่าสงสารจังเลย
แต่ภายในใจก็ยังแอบฝัน วันที่ฟ้าไร้แสงแห่งดวงตะวัน
ขอบพระคุณพี่หนุ่ม
เธออาจจะหันมามองฉันมา วันที่ฟ้าไร้แสงแห่งดวงตะวัน หิ่งห้อยฉันคงมีความหมาย
สุดยอดครับ
รางวัลไม่มีไหมไม่ว่าตบมือสักทีชื่นใจครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ผมขอถามอะไรหน่อย
มึงอยู่ไหนล่ะ
นี่กูอยู่นี่
ครับผมปีกหิ่งห้อยผมบังฮะ
<laughs> กูคิดว่าเล่นเรื่องผีเสื้อทอง
ทำไมครับ
<laughs> ขอโทษครับนี่ทองหรือโซ่ล่ามหมาแล้วเนี่ยผม
ผมจะบอกให้ว่ามันมีประโยชน์หลายอย่าง
ยังไงครับ
วันนี้ผมเอารถส่วนตัวมาครับผม
รถส่วนตัวอะไรครับผม
บี เอ็ม ฮะ
อุ้ยขับ บี เอ็ม เลยเหรอ
ครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะ
บี เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ย เดี๋ยวจะไปลากจักรยานแล้วไม่ได้เดี๋ยวหาย
อ่าไม้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออเฮ้ยมึงถ่วงเวลาไว้
ครับ
รางวัลมาช้าขอบคุณมากครับผม
เอ่อใครจะให้ก็รีบให้นะครับเพราะว่าตอนนี้รถตำรวจมารอไม้แล้วครับผม
มาจับมึงแหละที่ผาย นี่พวกมึงนี่แย่กันจังเลย
ทำไมอ่ะ
ที่ผ่านวันนั้นไปเล่นลิเกเนี่ย โอ้แม่เพชรบุรีขอบคุณมากครับ
เอาไว้
เอาไปเล่นไปเล่นลิเกแล้วไง
วันนั้นไปเล่นลิเกไง
เอออ่ะ
เออตำรวจตั้งด่านจริงๆ
ตั้งด่าน
เอออยู่หน้าวัด
เป็นไงบ้าง
รถศรรามมามันบอกผ่าน
เออ ผ่าน
รถน้องบิ๊กบอกผ่าน
เออ
ครับผม
รถน้องบาสบอกผ่าน
ครับผม
พอบอกรถน้องไม้มันบอกจอดข้างทางเลยครับตรวจเที่ยวด้วย
บอกตรวจตรวจเยี่ยวเหรอ
เออกูก็เลยย้อนไปเลย
ย้อนไปสิเราบริสุทธิ์
เออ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 คุณตำรวจ
สุดยอด เออ
ครับผมมั่นใจ
ไม่ต้องตรวจหรอกครับ
แสดงว่ามั่นใจ
แค่ตดก็ม่วงแล้ว
เฮ้ย หายลงรีบลงไปเลย
ฮะ
เอาไว้ตำรวจทั้งงาน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผมไม่เล่นยาแล้วผมเปลี่ยน
อะไรครับ
ผมไม่เล่นแล้วพวกสารเคมี
ครับผม
อ๋อ
ผมมาหันสมุนไพรครับ
อ๋อพวกว่านหางจระเข้พวกอะไรพวกนี้
กัญชาเนี่ยเฮีย ดูแล้วตาเยิ้มเลย
ไป รีบไปเดี๋ยวพ่อกูโดนด้วยรีบไป
เราเล่นครับสนุกครับขำๆ
ประมือกับน้องแม็กหน่อยครับศิลปินในทีมในหนึ่ง